ทำเค้กให้หน่อยนะคะ เค้กเหรอ น่าสนใจ ฉันมีไอเดียแล้ว ขั้นแรกมาประกอบเค้กกัน ฉันจะใช้เค้กสีฟ้า ทาครีม แล้วก็เกลี่ยให้เรียบเนียน เยี่ยมมาก จากนั้นโรยด้วยลูกกวาดเนื้อสีฟ้า อร่อยจนอดใจไม่ไหวแล้ว เยี่ยมเลย และต่อไป ก็เพิ่มเจลน้ำหวานกัน โอ้ ดูสิว่ามันสวยและน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วมันไหลเยิ้มเลย ละสายตาไม่ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่หมดนะ ตอนนี้เหลือแค่ต้องโรยลูกกวาดป๊อปร็อกส์ มันสู้ซ่ามาก เคลือบให้ทั่วเค้กเลย ดูน่ากินสุดๆ สุดยอด โอ้โห อีธาน นายมีเครื่องกดหมากฝรั่งเลยเหรอ ใช่แล้ว เอาหมากไปนะ ฉันจะตกแต่งเค้กด้วยหมากฝรั่ง เอาหมากฝรั่งสีชมพูออกมา ใช่แล้ว จากนั้นก็ใส่ลงไปในรูตรงกลาง ใช้ไม้รีดหมากฝรั่งให้เป็นแผ่นด้วย ทำให้ได้แผ่นบางๆแบบนี้ เอามาคลุมที่เค้ก ตอนนี้เค้กของฉันก็เป็นสีชมพูแล้ว แล้วก็สวยมาก วางหมากฝรั่งสีชมพูที่หน้าเค้ก และตกแต่งด้วยโลโก้ฮับบ้าบับบ้า และมีครีมสีชมพูแสนอร่อยด้วยนะ ใช่แล้ว ฉันพอใจมากๆ ฉันตกแต่งเค้กเหมือนกันด้วยช็อกโกแลตมอลติเซอร์ส เยี่ยมเลย ทีนี้เอาคิทแคทมา เอามาติดรอบๆเค้ก ใช่แล้ว ต่อไปเค้กของฉันจะน่ากินมากๆ ต่อไป ด้านบน โรยด้วยโอรีโอ ฉันชอบมันมากๆ เค้กของฉันพร้อมแล้วล่ะ ลินซี่ลองได้แล้ว กินให้อร่อยนะลินซี่ ว้าวเจ๋งจังเลย หนูอยากลองเค้กทุกก้อน เริ่มจากเค้กสีฟ้ากันก่อน ดูน่ากินมากๆ รสชาติ รสชาติก็ดีๆ ไปกันต่อ มาต่อกันด้วยสีชมพู โอ้โห ข้างในมีหมากฝรั่งด้วยล่ะ เจ๋งจัง เป่าลูกโป่งก็ได้ด้วย ฮะ สุดยอด เอาล่ะ เหลือเค้กก้อนสุดท้ายแล้ว มันคือเค้กช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยาย แน่นอนเค้กของแมรี่ชนะ จริงเหรอ เค้กของฉันอร่อยที่สุดขอบคุณนะลินซี่ ครั้งนี้หนูอยากกินป๊อปคอร์น ลงมือได้ ได้เลยเข้าใจแล้ว ก่อนอื่น เทธัญพืชทั้งหมดในกระทะ เยี่ยมมาก โอ้ย โอ้ แบบนี้ป๊อปคอร์นกระเด็นออกหมดแน่เลย ต้องปิดฝาไว้ ค่อยยังชั่ว ต่อไปเอาสนิกเกอร์สมา เราจะทำมันให้ป๊อปคอร์นเป็นรสช็อกโกแลต ต้องหั่นสนิกเกอร์สให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นใส่กระทะ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ผสมให้เข้ากัน และ voila ป๊อปคอร์นของฉันก็พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องเอาใส่ถังป๊อปคอร์นเท่านั้น อยากกินเองเลยนะเนี่ย ถังเต็มแล้ว จากนั้นตกแต่งด้วยสนิกเกอร์สอีก2แท่ง ลินซี่ต้องถูกใจแน่ๆ อีธาน อย่ามัวมองสิ ต้องทำเหมือนกันนะ ใช่ใช่เธอพูดถูก ฉันจะทำป๊อปคอร์นสีชมพู ส่วนวิธีการทำ ราดนูเทลล่าสีชมพูที่เม็ดข้าวโพด จากนั้นห่อด้วยกระดาษฟอยล์ เหลือแค่ต้องใช้ความร้อนเท่านั้น ที่เผาแบบนี้จัดการได้ แป๊บเดียว ป๊อปคอร์นก็สุกแล้ว มาดูกันมันจะเป็นสีชมพูไหม โอ้ใช่ ป๊อปคอร์นเป็นสีชมพูจริงๆ เจ๋งจัง อร่อยมาก ทีนี้เอาป๊อปคอร์นมาเสียบไม้ ฉันอยากทำช่อดอกไม้ ป๊อปคอร์นให้ลินซี่ ดูซี่ออกมาน่ารักสุดๆเลยเธอต้องมีความสุขแน่ มาเบลทำอะไรเนี่ย ใช่แล้วล่ะฉันตัดสินใจเอาเครื่องทำป๊อปคอร์นมา มันคือการทำป๊อปคอร์นที่ง่ายที่สุดแล้ว แค่ใส่เม็ดธัญพืชลงไป และจากนั้นฉันอยากใส่ผงหมากฝรั่งด้วย ถ้าอมผงนี้ไว้ในปากแป๊บหนึ่งมันก็จะเคี้ยวได้เหมือนหมากฝรั่ง ดูนี่สิ แต่ว่ามันยังไม่พอ ฉันมีที่ใหญ่กว่านี้ ต้องแบบนี้สิ ใส่ลงไปเยอะๆ ติดตั้งอุปกรณ์เข้าที่แล้วก็เปิดเครื่องได้ ดูนี่สิป๊อปคอร์นเป็นสีฟ้าจริงๆ ตอนนี้เหลือแค่เอาป๊อปคอร์นสีฟ้าใส่ถัง สวยจังเลย อยากให้ลินซี่ได้ลองแล้วล่ะ ว้าวมันคือช่อดอกไม้จากป๊อปคอร์นเหรอหนูดีใจจังน่ารักมากๆเลย มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆ ขอบคุณค่ะอีธาน แล้วนี่คืออะไร ป๊อปคอร์นสีฟ้า เจ๋งจังหนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน อร่อย อ๋อฮะ ป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต หนูชอบช็อกโกแลตมากๆ อร่อยจนอยากกลืนลิ้นเลย แต่ว่าใครชนะล่ะ หนูชอบช่อดอกไม้ที่สุด ยูฮู ชอบป๊อปคอร์นของฉันชนะ สาวๆไม่ต้องอารมณ์เสียนะ ครั้งนี้หนูต้องการน้ำมะนาวขออะไรที่สดชื่นสดชื่น อ๋อเจ๋งเลยแทบเราไม่ไหวจะเริ่มแล้ว ฉันต้องการโค้ก มันอร่อยมากๆใครๆก็ชอบโค้ก อร่อยจังเลย ตอนนี้เป็นส่วนที่สนุกที่สุด เทโค้กใส่แม่พิมพ์รูปหมี จากนั้นเอาไปแช่แข็งในช่องฟรีซ เอาออกได้แล้วล่ะ และน้ำแข็งด้วย เอาน้ำแข็งใส่แก้ว จากนั้นเอาโค้กที่แช่ออกจากแม่พิมพ์ โอ้เป็นหมีที่น่ารักจัง เอาใส่แก้วด้วยนะ แล้วเติมโค้กให้เต็ม รักเลย ใส่หลอดเท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ฉันต้องการแฟนต้า เทใส่แก้ว โอ้สีฟ้าของมันสวยมากๆ ทีนี้เราจะใช้กากเพชรที่กินได้ มันไม่เป็นอันตรายแล้วก็มาใส่อาหารได้ด้วยนะ ดูนี่สิมันสวยแค่ไหน สุดยอดไปเลย ใช่แล้วสวยมากเปล่งประกาย ก็ได้ก็ได้ไม่แตะต้องหรอก งั้นก็ส่วนฉันจะเทน้ำตาลใส่หม้อ จากนั้นตามด้วยแยมเชอรี่ และคนให้เข้ากัน เพราะฉันกำลังทำคาราเมลเชอรี่ ใช่แล้วจุ่มแก้วลงไปและยกขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นการตกแต่งแก้วที่น่าทึ่ง ต่อไปเราจะทำตัวเครื่องดื่ม ใส่สตรอเบอรี่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด ได้น้ำสตรอเบอรี่ปั่นสดๆแล้ว เทใส่แก้ว จากนั้นบีบวิปครีมและตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ด้วยนะ ใส่ลงไปเลย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ต้องอย่างนี้สิ เครื่องดื่มทั้งหมดดูยอดเยี่ยมมาก ขอเริ่มจากหมีน้อยก่อนนะ อร่อยจัง ฉันชอบโค้กมากๆ แล้วหมี่ทำมาจากอะไร ฮะ เป็นโค้กเหมือนกัน เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ มันคือคาราเมล สุดยอดเลย น้ำสตรอเบอรี่ก็อร่อยมากๆ เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มันเปล่งประกายมากเลย ดูเจ๋งมาก สวยจนละสายตาไม่ได้ แต่ว่าต้องลองชิม รสชาติก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แก้วนี้คือผู้ชนะ ในที่สุดฉันชนะแล้ว เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราด้วยนะ แล้วบอกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบอาหารจานไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะ บาย